ค่ะเรามาดูตัวอย่างที่ 3 กันนะคะ การสร้างรูปสามเหลี่ยมให้เท่ากับรูปสามเหลี่ยมที่เขากำหนดให้นะคะ โจทย์สั่งว่า กำหนดรูปสามเหลี่ยม ABC ให้มีขนาดดังรูปนี้นะคะ ABC จงสร้างรูปสามเหลี่ยมชื่อว่า XYZ ให้ มีขนาดเท่ากับรูปสามเหลี่ยมที่กำหนดให้นะคะ ให้เท่ากับรูปนี้ มีวิธีการอยู่ด้านล่างแล้วนะคะ ขั้นแรกให้ลากส่วนของเส้นตรง XE ให้ยาวกว่า AB เล็กน้อยนะคะ นักเรียนก็ลากไปเลย ยาวกว่ามากก็ได้ เล็กน้อย ตั้งชื่อว่า ส่วนของเส้นตรง XE นะคะ จากนั้นค่ะขั้นตอนที่ 2 นะคะ ใช้จุด X เป็นจุดศูนย์กลาง จุดนี้จะเป็นจุดศูนย์กลางนะคะ ให้รัศมีของวงเวียนเท่ากับ AB นักเรียนก็ต้องไปวัดความยาวของ เส้นตรง AB นี้มานะคะ แล้วก็เขียนส่วนโค้งตัดกับเส้นตรงเส้นนี้นะคะ แล้วก็ตั้งชื่อมันว่าจุด Y ครูจะใช้วงเวียนค่ะ ไปวัดความยาวให้เท่ากับความยาวของ AB ส่วนของเส้นตรง AB ตรงนี้นะคะ แล้วก็อย่าให้มันเคลื่อนนะคะ วงเวียนของเรา ก็ไปจิ้มที่จุด X ค่ะ ใช้จุด X เป็นจุดศูนย์กลางนะคะ จุดปลายของเส้นนี้ แล้วก็เขียนส่วนโค้งตัดกับ XE นะคะ แล้วตั้งชื่อจุดตัดตรงนี้ให้ชื่อว่าจุด Y ค่ะ ขั้นตอนที่ 3 นะคะ ใช้จุด X เป็นจุดศูนย์กลางอีกเช่นเคยนะคะ รัศมีเท่ากับ AC ค่ะ ทีนี้เราก็เขียนส่วนโค้ง ไปวัด AC มาค่ะ อันนี้ A กับ C อยู่นี่นะคะ มานิดนึง สั้นกว่าเส้นเมื่อกี้ เอาได้พอดีนะคะ แล้วก็อย่าให้วงเวียนมันเคลื่อน ใช้จุด X จุดเดิมค่ะ เป็น จุดศูนย์กลาง แล้วก็เขียนส่วนโค้งค่ะ จากนั้นนะคะขั้นตอนที่ 4 ค่ะ ใช้จุด Y เป็นจุดศูนย์กลางนะคะ รัศมีเท่ากับ BC ค่ะทีนี้ เท่ากับ นี่นะคะ BC แล้วก็เขียนส่วนโค้งให้ตัดกับส่วนโค้งเดิมที่จุด Z จุดตัดจะชื่อว่าจุด Z นะคะเดี๋ยวไปวัดความยาว กลางรัศมีของวงเวียนนะคะ ให้ยาว เท่านี้นักเรียนก็หุบเข้านะคะ ให้ยาวเท่ากับ BC ค่ะ ใช้จุด Y เนาะเป็นจุดศูนย์กลาง จิ้มลงไปค่ะ แล้วก็เขียน โอ้ยทะลุ ให้เท่ากับ เขียนส่วนโค้งให้ตัดกันที่จุด นี้นะคะ จะมีจุดตัดเกิดขึ้น ให้มันตัดกันกับส่วนโค้งแรกที่เราเขียนตั้งชื่อว่าจุด Z ค่ะ ขั้นตอนที่ 4 แล้วนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายค่ะ ลากส่วนของเส้นตรง x z และส่วนของเส้นตรง y z นะคะ ก็จะได้รูปสามเหลี่ยม x y z ที่มีความยาวของด้านแต่ละด้านเท่ากับสามเหลี่ยม ABC ตามที่โจทย์กำหนดนะคะ เรามาลากกัน ลากส่วนของเส้นตรง x z นักเรียนก็ใช้ไม้บรรทัด วัด ให้มันตรงกันนะคะ แล้วก็ลากส่วนของเส้นตรง x z แล้วก็ ดูจุดตัด z กับจุดตัด y ค่ะ ให้มันตรงกันแล้วค่อยลากนะคะ จะได้ไม่ต้องลบ เสร็จแล้วค่ะ สามเหลี่ยมของเรานะคะ สามเหลี่ยม x y z ที่มีขนาดเท่ากับรูปนี้เลย ABC นี้เลยนะคะ ก็เป็นการสร้างรูปสามเหลี่ยมที่มีขนาดเท่ากับสามเหลี่ยมที่โจทย์กำหนดให้เรียบร้อยค่ะ